สวัสดีค่ะเด็กๆ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมคะครูหญิงพาเด็กๆเนี่ย ปั้น ทรงกลมใช่ไหมคะในกิจกรรมสร้างสรรค์การปั้นดินน้ำมัน เดี๋ยวสัปดาห์นี้นะคะ ครูหญิงเนี่ยจะมาพาเด็กๆปั้นทรงรีนะคะ ทรงรีเด็กๆรู้จักทรงรีไหมคะ คราวที่แล้วเนี่ยเราปั้น ทรงกลมไปใช่ไหมคะ ทรงกลมก็จะประมาณนี้ใช่ไหมซึ่งเด็กๆเนี่ยได้ทำคลิปวิดีโอส่งมาให้ครูหญิงดูแล้วน่ารักมากๆเลยนะคะ ทรงกลมจะประมาณนี้ เดี๋ยวก่อนที่เราจะทำทรงรีนะคะ เราจะต้องนวดดินน้ำมันให้นิ่มก่อนแล้วค่อยปั้นใช่ไหมคะ ตามที่ครูหญิงได้สอนไว้ เด็กๆพร้อมทำกิจกรรมยังคะถ้าพร้อมแล้วไปดูตัวอย่างการปั้นได้เลยค่ะ เมื่อเด็กๆพร้อมทำแล้วนะคะ ก็ให้เด็กๆเนี่ยใช้มือนะคะ หรือนิ้วมือเนี่ยนวดดินน้ำมันนะคะ ให้นิ่มเพื่อให้พร้อมกับการปั้นดินน้ำมันนะคะ เหมือนที่ครูหญิงเคยบอกไปใช่ไหมคะ การใช้มือหรือว่า นิ้วมือเนี่ยนวดดินน้ำมันนะคะ จะช่วยพัฒนากล้ามเนื้อมือของเด็กๆเนี่ย แล้วก็กล้ามเนื้อนิ้วมือของเด็กๆอ่ะให้แข็งแรงมากขึ้น เด็กๆก็จะสามารถทำกิจกรรมต่างๆ เช่นการเขียนการวาดภาพระบายสีได้เก่งมากยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อดินน้ำมันของเราเนี่ยนิ่มแล้วนะคะ ก็ให้เด็กๆเนี่ยเริ่มปั้นทรงรีได้เลย โดยการปั้นทรงรีนะคะ เราต้องปั้นเป็นทรงกลมก่อนเหมือนครั้งที่แล้วนะคะ เราก็ใช้ฝ่ามือของเราเนี่ยปั้นเป็นทรงกลมได้เลยนะคะ อาจจะปั้นกับพื้น ปั้นกับแผ่นรองปั้น หรือว่าปั้นกับมือแบบนี้ก็ได้นะคะ เอาที่เด็กๆถนัดเลยนะคะ ให้เป็นทรงกลม เหมือนคราวที่แล้วที่เด็กๆทำกันไปนะคะ เมื่อเราเนี่ยได้ทรงกลมแล้วเนี่ยเราก็มาดูอีกทีหนึ่งจัดแต่งให้มันสวยงามเป็นทรงกลม ที่เรียบร้อยนะคะเมื่อเราปั้นทรงกลมแล้ว วันนี้ครูหญิงให้ปั้นทรงรีใช่ไหมคะ เด็กๆเนี่ยก็วางไปกับพื้น แล้วก็ใช้ฝ่ามือเนี่ย กดแล้วก็ หมุนๆแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ อะไร ได้เป็นทรงรีแล้ว ทรงรีเนี่ยจะคล้ายๆทรงกลมนะคะ แต่ว่า มันจะยาวกว่าทรงกลมนิดนึง จะมีด้านยาวด้วยนะคะ เป็นทรงรี นะคะ อาจจะให้เห็นให้ชัดเจนก็อาจจะ ปั้นเป็นทรงรีที่ชัดเจนแบบนี้อีกนิดนึงก็ได้นะคะ คอยใช้นิ้วมือเนี่ยแต่งให้มันเรียบเป็นทรงรี แบบนี้เห็นไหมคะ จะสังเกตว่าทรงรีเนี่ยจะ มีด้านยาว ที่ยาวกว่าทรงกลมนิดหนึ่งนะคะ ก็จะเรียกว่าทรงรี และเมื่อเด็กๆได้ทรงรีแบบนี้แล้วนะคะ ก็ให้เด็กๆเนี่ย ขอให้ผู้ปกครองนะคะ ถ่ายรูปผลงานมาให้คู่กับเด็กๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ส่งรูปภาพผลงานทรงรีเนี่ยมาให้คุณครูดูใน กลุ่มไลน์ของเรานะคะ แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาปั้นทรงกระบอกกันต่อค่ะ เดี๋ยวเรามาทำทรงกระบอกกันต่อเลยนะคะ ซึ่งทรงกระบอกเนี่ยทำไม่ยากเลย เมื่อเราทำทรงรีไปเมื่อสักครู่หนึ่งแล้วนะคะ ให้เราเนี่ยใช้มือเนี่ย ทำให้ทรงรีของเราเนี่ยเพิ่มความยาวขึ้นนะคะ โดยใช้ฝ่ามือนะคะ และทรงกระบอกเนี่ย จะต้องมีด้านหนึ่งที่เป็นเรียบๆนะคะ เราก็ใช้มือเนี่ย เราก็ตั้งก่อน หยิบตั้งแล้วก็ใช้ฝ่ามือกดลงไป ให้เกิดหน้าตัดนะคะ ให้เกิดหน้าตัดแบบนี้ พอได้ข้างหนึ่งแล้วเนี่ย ก็ทำอีกด้านหนึ่ง กดลงไปเหมือนกัน ให้เกิดหน้าตัด ทั้งสองข้างนะคะ ถ้ามันไม่กลมนะคะ เราก็สามารถใช้มือเนี่ยแต่ง ให้ข้างๆเนี่ยกลมๆยาวๆได้เนี่ย นะคะ ลองทำหลายๆครั้ง กระบอกนี้จะยากกว่าทรงกลมและทรงรีนิดหนึ่งนะคะ โดยเด็กๆเนี่ยจะต้องทำให้เกิดหน้าตัดทั้งสองข้างแบบนี้นะคะ อาจจะใช้นิ้วมือแต่งก็ได้ เราก็จะได้ทรงกระบอกแล้วใช่ไหมคะ โดยข้างๆเนี่ยจะต้องกลมๆแบบนี้ และมีหน้าตัด สองด้านแบบนี้นะคะอันนี้ก็จะเรียกว่าทรงกระบอก ซึ่งทรงกระบอกเนี่ยเราสามารถนำไปเป็นพื้นฐานการปั้นได้หลายอย่างเลย อย่างเช่นถ้าเราทำทรงกระบอกให้สูงแล้วก็ขนาดเล็กกว่านี้นะคะ เราก็สามารถนำไปทำเป็น ลำต้นของต้นไม้ก็ได้นะคะ หรือว่าเอาไปทำเป็นขา ของสัตว์หรือตัวต่างๆก็ได้เช่นเดียวกัน อันนี้ก็คือทรงกระบอกนะคะ ก็ให้เด็กๆเนี่ยกลับไปทำทรงรีและทรงกระบอกนะคะ เมื่อทำเสร็จแต่ละรูปก็ให้เด็กๆเนี่ย ถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ส่งมาให้ครูในไลน์นะคะ และอย่าลืมอัดคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ว่าเด็กๆเนี่ยได้ทำกันเองหรือเปล่า แล้วก็ระหว่างการทำเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นทรงกระบอกที่เราปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ระหว่างการปั้นเนี่ยอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอ และก็อาจจะให้เด็กๆเนี่ยพูดแนะนำการปั้นเหมือนคลิปที่แล้วที่เด็กๆบางคนส่งครูหญิงมาใช่ไหมคะ ซึ่งการปั้นแบบนี้เนี่ยเด็กๆจะได้เรียนรู้รูปทรงเรขาคณิตไปด้วย และยังได้ฝึกการพูด และยังเป็นการฝึกการกล้าแสดงออกด้วยนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการพาทำกิจกรรมสร้างสรรค์การปั้นดินน้ำมัน ทรงรีและทรงกระบอกไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ